สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในช่องข้าเกิดมาลุย คลิปนี้นะครับจะพาไปดูวิธีการเปลี่ยนอาชีพ Royal Guard ในปราสาทพอนเทล่าใหม่นะครับ เนื่องจากบางเว็บบางไกด์นะครับ ยังเป็นข้อมูลของปราสาทพอนเทล่าเก่า ก็เลยทำคลิปนี้เพิ่มเข้ามานะครับ เอาละครับ เริ่มกันเลยเข้าไปที่ปราสาทพรข้างบนนี่ครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ เดินไปตามพรมแดง เข้าไปที่ห้องโถงนี่ครับ เข้าห้องโถงกลางเสร็จเดินมาทางขวาครับ แล้วก็เดินไปตามทาง อ๋อลืมบอกไปนะครับ เราต้องเตรียมนี่ครับ Burning Heart หนึ่งร้อย ชิ้น หาได้จากลิ่งไฟนะครับ เราต้องเลเวลลิ่งไฟตอนช่วง เก้าสิบห้า อยู่แล้ว ก็เก็บไว้ด้วยนะครับ หนึ่งร้อย อัน โอเค ต้องลงจากปิโกปิโกก่อน โอเคครับ คุยแล้วก็กด enter รัวๆเลยครับ เนี่ยครับ เราก็เลือกข้าจะพยายาม มันจะให้เราหาเนี่ยครับ Burning Heart หนึ่งร้อย ชิ้น นี่นะครับ เราเตรียมไว้แล้ว หนึ่งร้อย อัน หาได้จากลิงก์ไฟนะครับ หรือถ้าใครไปแมกมาก็หาได้เหมือนกัน เราก็คุยต่อครับ Enter รัวๆนะครับ เนี่ยครับ เลือกอันแรกน่าตื่นเต้น ข้าจะไปที่นั่นได้ไหม โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว ก็คือคุยแล้วไม่มีอะไรแสดงว่าเราคุยจบแล้วนะครับ ครับ จากนั้นให้เราเดินทางมาที่ Glass Helm นะครับ เราจะไปที่โบสถ์ครับ อยู่ตรงกลางล่างแถวๆนี้นะครับ โอเค มาถึงแล้ว ให้เดินเข้าไปที่โบสถ์เลยครับ เดี๋ยวเคลียร์มอนแป๊บนึงนะครับ ตัดความน่ารำคาญออกไปบ้าง ถ้าเราเดินเข้ามานะครับ เดินขึ้นมาตรงๆเลยครับ แถวๆนี้มันจะมีแสงขึ้น มีคำพูดขึ้นนี่ครับ และที่มินิแมปตรงขวาบนนะครับ ก็จะมีกากบาทสีแดง ให้เราสำรวจตามจุดตามกากบาทสีแดงนะครับ อ๋อ ในหน้านี้ไม่เห็น ก็คือตรงนี้นะครับ มีหลายจุดเหมือนกัน นี่นะครับ มันจะขึ้นว่า Detect Place นะ ก็กดสำรวจ ก็จะมีหลอดสีเขียวขึ้นบนหัว เมื่อสำรวจเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ไอเทมมา แต่อันนี้ได้หินนะครับ ที่เราต้องใช้มันจะชื่อ A Piece of Cloth of Ascent นะครับ ให้เราสำรวจไปเรื่อยๆหลายๆจุดนะครับ จนกว่าเราจะได้มา การเปลี่ยนอาชีพ Royal Guard นะครับ จะช้าจะเร็วก็ขึ้นอยู่กับสเต็ปนี้แหละครับ เดี๋ยวผมขอเร่งความเร็วหน่อยนะครับ แล้วก็ตัดคลิปออกบางส่วนเพื่อความกระชับนะครับ ได้แล้วครับ A Piece of Cloth of Ascent นะครับ นี่นะครับ ต้องได้อันนี้เท่านั้นนะครับ บางทีมันขึ้นข้อความอื่นก็ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นของชิ้นนี้ เสร็จแล้วเรากลับไปที่ปราสาทพอนเทล่ากันครับ โอเคครับ เสร็จแล้วก็เดินมาที่เดิมนะครับ มาตามพรมแดง มาที่ห้องโถงใหญ่นะครับ แล้วก็ไปทางขวา เดินมาตามทางนะครับ กลับไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมครับ Middle Age Man นะครับ นี่ คุยนะครับ Enter รัวๆ เราก็จะได้ Shield of King มาครับ มันบอกว่าให้เราเอานี่แหละครับ ไปที่ Gas Hem อีกทีหนึ่ง นี่ครับ Shield of King จากนั้นนะครับ มันที่ Gas Hem ถ้าคนที่เคยลงดัน Fall of Gas Hem นะครับ ก็คือจุดเดียวกัน แล้วก็เดินขึ้นมานิดหน่อย ถ้าคนไม่เคยลง Fall of Gas Hem นะครับ ก็คือ เดี๋ยวให้ดูตำแหน่งแถวๆนี้นะครับ อยู่วงใน ขวาบนวงใน และสำรวจที่ต้นไม้ครับ จะมีเป็นจุดที่คุยได้ ให้เราคุยครับ เพื่อจะเอา Shield of King ไปให้เขา แล้วก็ Enter รัวๆเลยครับ นี่ครับ ตรงจนกว่าจะมีหลอดขึ้นบนหัวนะครับ เมื่อหลอดเต็มเราก็เปลี่ยนอาชีพเป็น Royal Guard สำเร็จแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ Royal Guard เปลี่ยนง่ายมากครับ เสร็จแล้วนะครับบีวิงไปที่ pond เพื่อซื้อกิฟฟินนะครับ ก็มันที่ pond นะครับ แล้วก็ไปที่ตรงกลาง pond ตรงน้ำพุ เดินขึ้นมาตามทางนะครับ นี่ครับ มาที่น้ำพุและมาทางซ้ายนะครับ ซ้ายบน คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับ Riding Creature Master กดใช่แล้วนะครับ เขาถามว่าเราจะเอากิฟฟินหรือเปล่ากดใช่แล้ว เท่านี้แล้วครับ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนอาชีพ Royal Guard พร้อมกับการซื้อกิฟฟินนะครับ จริงๆก็ไม่ได้ซื้อนะ เขาให้เราฟรี ก็เนี่ยครับ เสร็จแล้วครับ พร้อมเล่นต่อได้เลยครับ ก็จบแล้วนะครับ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่อยากเล่น Royal Guard นะครับ ถ้าชอบยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือมีอะไรอยากพูดคุยกัน คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ